เล่าสิ
คือตอนนี้กูอธิบายไม่ทันจริงๆเรื่องมันยาวมากมึงตอนนี้มึงเล่นบทนี้ให้กูก่อนได้ไหมกูขอร้องขอร้อง
เล่นบทนี้
เออ อะไรวะ
มันตรงมาตีอะไรล่ะ
อะไรอะ
อ้าวก็มึงให้กูทำอะไรล่ะ
ก็ให้มึงเล่นบทนี้ให้กูหน่อยได้ไหมมึงเพื่อนกูอะ
เอ้า มึงให้กูเล่นบทนี้มึงก็จ่ายมาสิ
โอ้ย มึงนี่แม่งน่าเลือดจริงๆเลย เอาไปเนี่ยหมดตัวกูแล้ว200
นี่ กูดูทรงแล้วเนี่ยเส้นเรื่องมึงเนี่ยน่าจะสำคัญว่ะ
ก็เออได้สำคัญมาก
อ้าวก็ถ้าสำคัญมากก็ใช้ skill มาก เอ็กต้ามีบทพูด500ค่ะขั้นต่ำ
500
ใช่ค่ะ ที่200อะไรเนี่ย
โอ้ยมึงไม่ใจดำใช่ไหม
200นี่ยืนเป็นวุ้นๆข้างหลังค่ะเร็วเร็ว เร็ว
เนี่ยหมดตัวกูแล้วกูมีแค่เนี้ยอีก200
มึงขาดอีก100ค่ะถ้ามึงขาดนี่กูก็บทกูก็จะพูดขาดขาดเกินเกินนะกูก็จะจำบทได้บ้างไม่ได้บ้างกูหลุดยิ้มหลุดขำด้วยพูดไปอึกงักไป สมกึกสมกักเลยนะมึงมาอีก100อย่ามาห่วง
มึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไปเลยถ้ามึงไม่ได้นะลาดกลับมานะ กูจะด่าให้เลย